คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบน้องเนสสายปั่นสายจอหายใจอย่างเช่นเคยนะวันนี้เน้นมาในเกม Super Golf Dice นะคะหรือว่าเกมตีกอล์ฟของค่าย PG นั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้กันก่อนเลยนะคะตารางจ่ายเกมนี้นะคะ10จะเป็นตัวต่ำสุดไล่ขึ้นมา J Q K A ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะสูงสุดจะเป็นรูปผู้หญิงใส่หมวกสีชมพูแบบนี้นะคะสาย Y จะเป็นแบบนี้สาย scatter จะเป็นแบบนี้นะคะการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะคะ scatter จะเข้า4ตัวต่อ1ครั้งนะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยวันนี้เน้นมีทุนมา500บาทนะคะล้างหน้าเกมกันด้วย bet 6กันก่อนไป ดูดิว่าวันนี้กอล์ฟไดจะเป็นยังไงอุ้ย ลงดี เริ่มต้นด้วยดีเริ่มต้นอ้าว โอ้โหไม่น่าชมเลย ไม่น่าชมเลยเป็นอย่างนี้เลย มา แล้วก็ตีซึมซึมซึมเข้ามา โดนแล้วหนูคูณ3เข้ามาครับ อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที ดูซิดูซิดูซิ ยังไง ยังไงยังไง ได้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 ปึ้ง เข้ามา โอ้โหโอ้โห โอ้โหแรงมาก ไป bet 10กันดีกว่านะจ๊ะ มาดูซิว่า bet 10จะยังไง จะตะลึงตึงตึงหรือเปล่าอุ้ยมันจะไม่ตะลึงตึงตึงแล้วสิแม่แม่แม่ มา โดนไม่โดนโดนไม่โดนโอ้โห เอาเลย เอาเลย นี่ละนี่ละของแท้แล้ว ของแท้แล้ว แล้วคิวลงมาแล้วคูณ10สวยงามหนู ทำดีลูกทำดี ไหลไปไหลไป มันก็ต้องอย่างนั้น358นะคะ สวยๆเก๋ๆยังไงยังไงยังไงสิ ยังไงสิ โอ้ยโอ้ย เอามา แล้วก็ถุงก๊อปลงมาคูณ6สวยงาม สวย มันต้องแบบนี้ลูก 552.50 นะคะ ช่ำๆช่ำๆกันไป ไปเบ็ด30กันหน่อยนะจ๊ะ10หมุนเริ่มเหรอ เริ่มกันได้เลย เอามา แล้วก็ตีควับเข้าไป ได้คูณ6ลงมาแล้วยังไง A ลงคูณ6เช้งกระเดะไปดี มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ นี่ละของแท้ ของแท้มันอยู่ตรงนี้ 1,179 นะฮะ ได้อีกหรือเปล่า จะได้อีกหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห โดนเข้ามา แล้วก็โดนเข้าไป แล้วก็ หวดเข้าไปอีกทีนึง ฟึบฟับฟึบฟับอ้าวลงคูณ6อีกแล้วลงไปแม่ลงไป ลงไปแม่ นี่เลย นี่เลย นี่เลยครับ 2,250 นะคะ ตึง เข้ามา อีกสักหนึ่งที เอา ปึ้ง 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 โอ้โห โอ้โห ไม่ตี ไม่ตบ ไม่ตี ไม่ดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยเหรอ ดอกสุดท้ายของเบส30นะจ๊ะ อือหือ ฟาดเข้ามา ฟาดงวงควาดงา แล้วก็10ลงไปคูณ6นี่ให้มันแจ่มแจ้ง แถลงไข โอ้โห ย้ำไปอีกที ย้ำไปอีกที ฟาดเข้ามาอีกที ฟาดเข้ามาอีกที โอ้โห แรงมาก 765 นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ได้กำไรมาประมาณ 4,000 กว่าๆนะคะ คลิปนี้มาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย